สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตรถเกี่ยวข้าวนะคะ ตัวนี้ก็เก็บงานแล้วเป็นบางส่วนนะคะ ส่วนด้านในนะคะ แล้วก็ track นะคะ ตามที่ตกลงกับลูกค้าว่าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอื่นก็เช็คเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ที่จะเหลือก็จะเป็นเก็บสีนะคะ ลูกค้าประสงค์ให้เก็บสีให้รอบคันนะคะ ตรงจุดที่มันเป็นสีถลอกนะคะ หรือว่า ตรงจุดที่ลูกค้าระบุนะคะ อยากทำเป็นสีใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเอามาจอดรอทำสีนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นก็คือตรวจเช็คแล้วนะคะ ส่วนไหนที่แตกหักชำรุดนะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อย สายพานเปลี่ยนแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมัน ยู ดี ที นะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมระบบไฟอันนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะคะ ขายไปในราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ปลายทางที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้ใหม่ๆนะคะ อยากได้เทียบเคียงรถใหม่เลยนะคะ ทางร้านจัดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากเกี่ยวนะคะ ช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็น track หรือว่า roller นะคะ หรือว่าสายพานอะไรต่างๆ ก็คือตรวจเช็คให้แล้วนะคะ แล้วก็มีปะเออแล้วก็มีการเปลี่ยนให้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอทำสีรอบคันนะคะ รอช่างสีว่างแล้วก็จะเอาเข้าไปทำสีให้นะคะ ขั้นตอนการเก็บงานนะคะ ก็นานพอสมควรนะคะสำหรับรถเกี่ยวเพราะว่ามีกลไกการทำงานเยอะ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนเยอะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถเกี่ยวข้าวไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ตอนนี้สต็อกที่ร้านของเราก็จะมี ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์นะคะ รถปี ห้าแปด ขายเป็นเงินสดนะคะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์รุ่นใหม่นะคะ เป็นรถปี หกหก นะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท ดาวที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้นะคะ ก็เปิดให้ดาวที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ สนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ